ที่เลือกเอ่อพี่คริสติน่ามาเนี่ยเพราะว่าเป็นเงาเสียงที่หอมอ่ะเหมือนที่สุดหอมร้องแล้วก็โชว์เพื่อนมาตั้งแต่เด็กแล้วเพื่อนบอกหูเวลาที่หอมไปทำตีนาที่ไหนเนี่ยทุกคนบอกเหมือนที่นาที่นามากๆ ไม่ค่อยอยากจะโชว์ที่ไหนเนื่องจากว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราเอางัดไม้เด็ดมาเราก็สงสารคู่แข่งเราอันนี้เป็นไม้ตายของเรา
จะไม่รัก ก็ไม่บอก บอกให้ฉันเข้าใจผิดคิดไปเอง
หอมรู้สึกกลัวนักร้องมากกว่าคือนักร้องอะเขาจะมีทักษะเขาจะมีเทคนิคในการร้องซึ่งเอาจริงๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็ไม่แฟร์นะให้เรามาแข่งกับนักร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คิดว่านักร้องก็จะมีข้อเสียเปรียบตรงที่ว่า เสียงเขาเป็นเอกลักษณ์เขาร้องอะไรเดี๋ยวเขาจะกลับมาเป็นตัวเขา
แต่สุดท้ายไม่มีอะไรสักอย่าง
อะดูก็ได้ อันนี้ดีกว่าไหม มีครึ่งมีครึ่งคีย์ไหม ใช่ทุกคนเครียดทุกคือ มันมันไม่ได้ร้องเอาเพราะถ้าร้องเอาเพราะนักร้องก็อาจจะแบบสบายๆเขาก็ใช้เทคนิคของเขาใช่ไหมแต่พอแบบให้ร้องเอาเหมือนอะ เราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันคือเหมือนว่าไอ้ความเข้าใจที่เราว่าเหมือนมันอาจจะไม่เหมือนหรืออะไรอย่างเงี้ย
พลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสียฉันเป็นเบา จะให้ฉันนั้นเอาผิดที่ใคร
หอมเหรอ หอมเป็นตินา
พลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลาย
มันมันร้องเพลงชอบออกออกจมูกอีเนี่ยชอบเอาร้องเพลง <laughs> สังเกตเลยมันชอบเงี้ยอะไรนะพลิกล็อกกันน่าดูอะไรเงี้ย มันเป็นไอ้ห้อยโหหรือไง มันเป็นอมาตย์มาก่อนหรือไงฮะ
จะไม่รัก ก็ไม่บอก
ต้นหอมเนี่ยโตมากับเพลงของคริสติน่าเขาแกะจริตออกมาได้คล้ายมาก
พลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลาย
จริงเหรอจริงเหรอใครอะ คนที่ไม่ให้หอมหนึ่งในนั้นมีแม่ตั๊ก
จุดหอมของอ่อนคือความประหม่าจุดหอมของอ่อนจุด <laughs> อาคิดว่าเป็นมุกไป
หอมว่าเขาพูดตามมารยาทด้วยแหละเรื่องตัวเก่งเพราะหอมก็รู้สึกว่าคนอื่นวันนี้ แม้กระทั่งอาไก่ยังขยับมาตรฐานขึ้นมาเลยอะ
อยากขอบใจสักครั้งหนึ่ง
ใช่หอมว่าวันนี้ทุกคนเป็น safe zone หอมถึงหยิบตีนามาเหมือนกันคือกลัวแล้วก็บอกบอกพี่ชมพูเลยว่าพี่ชมพูห้ามหยิบอาต้อยพี่ชมพูห้าม save คือต้องแบบบล็อกคนอื่นนะเพราะว่าคนอื่นเป็นนักร้องอะ
พลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสียจนเต็มเบา
คือถ้าถ้าอยากได้แชมป์เนี่ยมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะ
แต่ละคนซ้อมซ้อมวินี่เหมือนวินี่เหมือนอะไรเงี้ยมันต้องเอาตอนจริง
เพราะว่ามันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีมากกว่าในการทวงแชมป์คืนให้รู้ว่านี่ไงฉันเป็นแชมป์
พลิกล็อกกันน่าดู
ชื่อเพลงว่าประเทืองนะจริงๆก็นึกชอบดนตรีก่อนดนตรีเขาดีเนื้อหาดีใส่พลังได้เต็มเสียงดี ความคาดหวังเองนี่ก็มันเป็นการแข่งขันนะฮะเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราทำให้มันสนุกก่อนมันก็มีชัยไปครึ่งหนึ่งแล้ว
แต่ตอนเธอหันมาตาประสานกันมันจะบ้าตายเป็นไปได้ไง
สมจิตนี่อย่าไปนับดีกว่านะสมจิตเนี่ยเอาเป็นว่ามาเติมให้เต็มๆอ่ะเพราะว่าเรายังขาดอยู่คนนึงเอาสมจิตมาแล้วกันมาเติมให้เต็มๆอะไรเงี้ยอย่าไปนับ
วายวายวายนี่ไอ้ประเทืองนี่หว่า
ครั้งนี้คุณเคยเห็นม้ามืดไหม <laughs>
วายนี่นางประเทืองนี่หว่า
วายวายวายเสียงใครกันมาเนี่ยเสียงใครกันมาเนี่ย
วายวายนี่มันไอ้เทืองวายนี่คุณประเทืองวายนี่นางประเทืองนี่หว่า